ที่เมษ
ค่ะ
ลัคนาราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับแล้วก็ณตอนนี้ ดาวมฤตยูเนี่ยทับลัคนาราศีเมษอยู่
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้า30มีนาราหูจะเข้าไปสมทบทับลัคนาราศีเมษอีกดวงหนึ่ง
อ
แต่ดาวที่ส่งผลดีจริงๆกับลัคนาราศีเมษนั้นคือดาว
ืม
เสาร์
อ๋อ
เสาร์ลอยอยู่กลางฟ้าคำว่าลอยกลางฟ้านี่เขาเรียกภพกัมมะ เป็นเกษตราธิบดีเป็นองค์เกณฑ์ ปัสสาวะเกณฑ์
อืม
เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงฉะนั้นเมษจะเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่อง ต้องบอกเลยว่าในปี 2565 เมษยังเฮงและปังอยู่
อ๋อถือได้ว่าเป็นลัคนาราศีที่ดวงปังดวงเฮง
ดวงปังใช่แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าในดีมันก็มีที่ไม่ดีที่ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีงานใดที่คุณรับผิดชอบอยู่คุณทำไปเลยทำให้มันดี แต่ อย่าไปทำอะไรที่หมิ่นเหม่หรือเสี่ยงต่อกฎหมาย
อ๋องานสีเทาๆสีดำๆควรหยุด
ใช่ สมมุติว่า กำลังทำค้าขายธุรกิจดีอยู่อะ
ค่ะ
กำไรดีอยู่อาจจะไม่มากไม่มากนัก วันหนึ่งมีสมมุติใครคนหนึ่งชื่อไอ้เบื้อกก็ได้ไอ้เบื้อกแม่งมาชวนเฮ้ย ไปทำไอ้นี่ดีกว่าแต่มันเทาๆหน่อยนะมันต้องหลบหลีกตำรวจหน่อย
อา
อันนี้ให้นึกถึงที่ซินแสหมิงบอกไว้เลยว่าอย่าทำ เพราะว่ามันหมิ่นเหม่มากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวพอเมษายน9เมษายนปั๊บพฤหัสมันจะไปเข้าวินาศของเมษ คำว่าวินาศเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ไม่เปิดเผย
ค่ะ
ปกปิดซ่อนเร้นหรือสิ่งที่มันเทาๆนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง แต่อย่างไรก็ดีในปี 2565 นั้นชาวเมษถ้าทำธุรกิจปกติ
ค่ะ
เฮงแน่ๆเฮงตั้งแต่กุมภาไปเลย ขยับดีขึ้นมีนาเมษานี่มีโอกาสจะต้องเดินทาง
อืม อืม
นี่ไม่ใช่แบบจากแจ้งวัฒนะไปเยาวราชนะเดินทางนี่คือไป
ไปไกลกว่านั้นอา
ต่างประเทศ อาจจะมีธุรกิจที่แบบ worldwide หรือว่าธุรกิจที่ต้อง มีการเดินทางบ่อยๆแต่ก็มี
ค่ะ
income ที่ดี และพอเข้ากลางปีพฤษภามิถุนาก็ดีต่อเนื่องอีก
อืม
จะไปขุกขลักอีกครั้งหนึ่งช่วงปลายปี ระวังเนี่ยรับทรัพย์มากระวัง
อืม
ไอ้ยอดเงินเกินนะเขามาตรวจสอบภาษีเอาเนี่ยชาวเมษอ่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าแบบว่าช่วงต้นปีจนถึงกลางปีเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวเลยขออนุญาตสมมตินะสมมติน้องการเป็นชาวเมษ
ค่ะ ค่ะ
น้องการ plan ไปเลยถ้าจะเดินทางถ้าจะขยายธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ดีมาก
ปังมาก
ปังมากแล้วก็ธุรกิจที่ต้องมีการขนส่ง
ค่ะ
แบบเนี่ยขนส่งกระจายสินค้าต่างๆดีมาก
อืม
หรือถ้าเกิดสมมุติวันนี้ น้องกันเป็นศิลปินกำลังจะออกซิงเกิล
ค่ะ
นะสมมติน้องกันจะออกซิงเกิลแล้วก็ ตั้งใจว่าจะให้ดังไปถึงเกาหลีหรือจะไปออกที่เกาหลี
อืม อ๋อเป็นแบบ อินเตอร์เลย
ปังแน่ๆ
อืม
ต้องบอกว่าแบบนี้เพราะว่า เนี่ยคือ2อาชีพแล้วก็คืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ของเมษเนี่ยดวงมันดีอยู่แล้วแต่นี่คือการยกตัวอย่างสมมุติเอาใหม่น้องกันทำงานข้าราชการน้องกันเป็นผู้พิพากษา
ค่ะ ค่ะ
หรือกำลังจะไปสอบเลื่อนตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ได้แน่ๆ
อืม
เพราะดาวมันเดินดีแค่เฉพาะดาวเสาร์ตัวเดียวก็เจียมเลี้ยวกินไม่หมดแล้ว
อ๋อ
ดาวเสาร์ลอยกลางฟ้าเป็นองค์เกณฑ์เป็นปัสสาวะเกณฑ์นะครับอยู่ในภพที่10 คือลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นลัคนาราศีรูปสัตว์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ดาวใดที่เป็นลอยอยู่ในภพที่10บังคับดวงดาวเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ถ้าเป็นดวงกำเนิดหมายถึงความมั่นคง หมายถึง คนที่ ชีวิตมีความสำเร็จถ้าเป็นดวงจรก็หมายความว่าชะตาชีวิตเขามีความเจริญก้าวหน้า
อืม
แน่นอน
ฟันธงตีระฆังเลยแบบนี้
นะ แต่
ค่ะ
ทำไมต้องมีแต่ด้วย เดี๋ยวมันจะดีไปทุกอย่างใช่ไหม
อ่ะหนูว่าและ
ชีวิตคนเรามันต้องมีความสมดุลใครมันจะไปดีทุกอย่างล่ะคะ
หนูว่าและ
เมษ ระวัง
ค่ะ
เรื่องชู้สาว
อุ๊
ปี65
ค่ะ
คือต้องบอกว่า ราหูมาทับลักษณ์ ราหูทับลักษณ์เนี่ยราหูเนี่ยในด้านดีเนี่ยราหูคือเงา
ค่ะ
งานที่เกี่ยวกับบันเทิงต่างๆมันดี นะ แต่ มันก็เป็นเสน่ห์ด้วยและมันเป็นเสน่ห์ทางแพทย์
อื ม
ทางเพศนั่นแหละ
ทางเพศ <laughs>
มันทำให้ ต้องระวังเรื่องแบบนี้เช่นเราก็
ค่ะ
ไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้วมันเข้ามาเอง
อ๋อแบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเสน่ห์ล้นพ้นตัวอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดว่าโสดก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ถ้ามีเมียแล้ว
อืม
หรือว่ามี ฝาชีอยู่แล้วแล้วเสน่ห์มากเนี่ย จะซวยเอานะ
อืม
แล้วราหูมาทับเนี่ยมันไม่ได้ทับธรรมดามันมาในลักษณะลุ่มหลง
อุ๊ยขอกระซิบถามนิดนึงค่ะ
ฮะ
อย่างนี้คือแบบ
โอ้ขนาดนี้ไม่ต้องกระซิบแล้วฮะดังขนาดนี้
<laughs> มีดวงแบบแอบกินจุบจิบอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
อันนี้ไม่จุบจิบหรอกครับอันนี้เขาเรียกกินแบบไดเรกกินตรงๆคือคำว่าแอบแซบเนี่ยต้องถามว่าพริกกี่เม็ด
อื ม
เพราะว่าราหูทับลักษณ์เนี่ยไม่ธรรมดา
ค่ะ
ราหูทับลักษณ์เล็งไปยังเรือนคู่ครอง และไอ้ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ตุปัดตุเป๋อยู่เหมือนกันมันทำให้ชาวเมษเนี่ยคือ เรื่องเดิมมันยังคดียังไม่จบเลยคดีเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะมาหาเรื่องใหม่อีกแล้วนี่ผมพูดไว้ทั้งสองเพศนะ
อืม
ของชาวเมษเลย
ฟังแล้วรู้สึกแบบว่าเผ็ดร้อนข้างในตัวเลยอะค่ะ
ใช่ วิธีแก้
ไฟในตัวลุกค่ะ
อย่าให้เขารู้ ทำไมแก้ง่ายอย่างนี้
อ๋ออันนี้ก็คือว่าทีมงานของดวงดีทำบ่อยค่ะ
เหรอคะ
เธอนั่นแหละทำ
นะนี่หนูพูดเนี่ยแต่ตาหนูจิกไปทางนู้นหนูสื่อถึงใครเปล่าแต่ตาหนูบอกอ่ะผมที่ซินแสผมดูออก
ไม่เลยค่ะอาจารย์
ฮะ
วิธีแก้ค่ะอาจารย์
วิธีแก้ไม่ยุ่งเลยดีที่สุดแต่กิเลสมนุษย์อ่ะ
อืม ใช่ค่ะมันแก้ยากตรงเนี้ย
ใช่ฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้อง ยังไงยังไงก็อย่าให้เดือดร้อน
ค่ะ
เพราะถ้าเดือดร้อนก็ เรื่องของ up to you เรื่องของไม่รู้ทำยังไง
อารมณ์เหมือนว่าอย่าเปิดใจ
คือ
พยายาม
หักห้ามใจตัวเองไว้
อืม
ใช่หรือถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วขา ข้างหนึ่งแม่งใส่รองเท้าปีนขึ้นไปต้นงิ้วแล้ว อีกข้างหนึ่งก็ตั้งฐานไว้ดีๆก็แล้วกัน
เพลงนี้เลยค่ะ ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บอ เออ
ก็ท่องอยู่บางครั้งมันก็ลืมบ้างวะ
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีเมษ
ใช่
การเงินดีการงานดีแต่ให้ระวังเรื่องของความรัก
ผมทวนให้สำหรับชาวเมษดีตั้งแต่กุมภาเลย
ค่ะ ค่ะ
กุมภางานเป็นเดือนที่ขยับดีมากเลยช่วงกุมภา
ค่ะ
และอีกอย่างนะเมษนะรายได้มาหลายทางตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง
อืม
ฉะนั้นชาวเมษฟังตรงนี้ดาวเสาร์ยังลอยกลางฟ้าอยู่งานยังเฮงและปังอยู่
ค่ะ
และชาวเมษมีโอกาสที่ต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวเรื่องการซ่อมบ้าน
อ
ถ้าใครจะซื้อรถใหืม่ซื้อไปเลย
ม
ต้องใช้เงินอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ ขยับดีขึ้นดีขึ้นมันจะมาอีกครั้งหนึ่งช่วงปลายปี น่าจะมาจากเรื่องความรัก
อืม
ฉะนั้นชาวเมษก็น่าจะกรุบกริบกรุบกริบไปแทบจะตลอดทั้งปี
ก็คือถ้าอยากดวงปังดวงดีก็คือพยายามอยู่ในศีลในธรรมอย่าไปยุ่มย่ามนู่นนี่นั่นหักห้ามหัวใจตัวเองเอาไว้จะได้ปังทุกเรื่อง
นี่ด่าใครปะเนี่ย
ไม่ค่ะ <laughs> อ่ะโอเค
อ๋อไม่ด่านะโอเคโอเค นะฮะ
ครับ เราจะเป็นอย่างนี้
กี่นาทีเนี่ยอยากรู้ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล